และตอนนี้ก็อย่างที่รู้กันดีนะฮะว่าเกม Final Fantasy 7 Remake นั้นมี part ใหม่ออกมาคือ part ยุฟฟี่ซึ่งเธอคนนี้เป็นสาวน้อยนินจาแสนน่ารักจากหมู่บ้านวูไทย จากที่ทุกคนได้ดูคลิปของผมไปแล้ว ผมก็คิดว่าน่าจะรู้จักกันไปแล้วนะ และผมเพิ่งไปเช็คมาว่าจริงๆแล้วถ้า limit break ของยุฟฟี่นั้นจริงๆมีเยอะมากเลยนะฮะ เนี่ยเลยมีคำถามว่าจริงๆแล้วท่าที่เราเห็นในเวอร์ชั่นล่าสุดเนี่ยมันเอามาจากต้นฉบับอันไหนหรือว่ามันคิดใหม่หมดเลยเป็นไงน่าสนใจไหมและจากที่ได้เช็คดูจากในเว็บของแฟนดอมของ Final Fantasy ก็เห็นว่าจริงๆแล้วมันมี4ท่าเลยนะและมีท่าที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ Blood Face ซึ่งชื่อก็ใกล้เคียงกับในภาครีเมคนะในภาครีเมคจะตั้งชื่อว่า Blood Bath ซึ่งเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่ามันมีความเหมือนหรือความต่างกันยังไงบ้างมาพร้อมแล้วไปกันเลยและนี่คือ part original นะฮะ และนี่มาดูกันว่าความต่างมันเป็นยังไงโอ้โหเรียกได้ว่านี่เหมือนกันอย่างกะแกะเลยนะเนี่ย ผมนี่อยากจะเห็นเลยว่า limit break อันต่อๆไปมันจะเป็นยังไงแต่ว่าก็คงต้องรอกันต่อไปอะเนาะโอเคส่วนถ้าทุกคนสนใจว่าจริงๆแล้วยุฟฟี่หรือตัวละครอื่นมี limit break อะไรกันบ้างผมแนะนำให้ไปดูที่ Final Fantasy Fandom มีข้อมูลเยอะเหมือนกันนะและเดี๋ยวมารอดูกันว่าถ้าเกิด limit break ตัวต่อไปเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นยังไงบ้างเนาะส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันด้วยนะฮะหวังว่าจะสนุกกันนะ สวัสดีครับ